นะอ้าวสรุปแล้วเนี่ยนักศึกษาฟังใหม่อีกรอบหนึ่งแต่จะไปเร็วขึ้นนะเข้าใจไหม
ได้ครับ
โอเคอย่าเพิ่งคุยกันนะอย่าเพิ่งคุยกันข้างหลังนะเอาดูก่อนแป๊บเดียวผมไปแป๊บเดียวขอเวลาผมไปหน่อยตอนเนี้ยเรากำลังจะจำแนกจิตที่เกิดพร้อมด้วยเหตุหนึ่ง จิตที่ไม่มีเหตุจิตที่เกิดพร้อมด้วยเหตุหนึ่งจิตที่เกิดพร้อมด้วยเหตุสองจิตที่เกิดพร้อมด้วยเหตุสามแต่จะมีจิตที่เกิดพร้อมด้วยเหตุสี่เนี่ยไม่มีถูกไหมเพราะทำที่ ฝ่ายที่ดีฝ่ายที่ไม่ดีเนี่ยมีเหตุสามส่วนฝ่ายที่ดีเนี่ยมีเหตุสามทำที่ดีทำที่ไม่ดีมันจะไม่สามารถที่จะเกิดร่วมกันถูกไหม มันจึงไม่มีจิตที่เกิดพร้อมด้วยกับเหตุสี่ไม่มีเต็มที่ก็คือต้องมีสามทันไหมโอเคแล้วอเหตุกะจิตเราหาจิตได้เนี่ยที่ไม่มีเหตุนักศึกษาดูตรงนี้เลยง่ายๆเลย18ดวงเขาชื่อว่าเป็นจิตที่ไม่มีเหตุประกอบทันไหมสองทีนี้เรามาดูจิตเอกเหตุกะจิตจิตที่เกิดพร้อมด้วยเหตุหนึ่งเหตุเราจะสังเกตได้ว่าเราเห็นเพียงสองดวงคือโมหะจิตสองถูกไหมเขาจะเกิดพร้อมด้วยเหตุเดียวคือโมหะเหตุจิตที่เกิดพร้อมด้วยสองเหตุมีจำนวน22ดวงคือโลภะมูลจิต8ใช่ไหม โทสะมูลจิต2แล้วก็ญาณวิปยุตจิต12มหากุศล โลภะมูลจิต8เนี่ยเกิดพร้อมสองเหตุคือโลภะเหตุกับโมหะเหตุ ส่วนโทสะมูลจิต2เกิดพร้อมด้วย2เหตุคือโทสะเหตุและโมหะเหตุส่วนญาณวิปยุตจิต12เกิดพร้อม2เหตุเช่นกันคืออโลภะเหตุกับอโทสะเหตุทันไหม
อ่า
รวมแล้วเหตุจิตที่มีเหตุ2เกิดร่วมด้วยนั้นจึงมีจำนวน22ดวงทันไหมอยู่ในตารางนี้ ในตารางนี้ ต่อมา จิตที่เป็นญาณสัมปยุตตจิต47หรือ79ถูกไหมตรงนี้มีเหตุ3เกิดร่วมด้วยก็คืออโลภะอโทสะอโมหะ เพราะฉะนั้นแล้วจิต47หรือ73ดวงนี้สามารถเกิดพร้อมกับธรรมที่เป็นเหตุได้3เหตุคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมเหตุเคลียร์ เคลียร์นะเคลียร์เอาต่อ
เคลียร์
ทีนี้เขาก็แยกด้วยความเป็น เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงดูหนังสือนะเรามาเริ่มกันเลยก็ได้ เดี๋ยวเอาจำแนกโดยสองส่วนก่อนโดยโสภณะกับอโสภณะเขาจะเอาเหตุมาจำแนกโดยความเป็นโส อะไรโสภณะกับอโสภณะ ทันไหม คือถ้าเราดูง่ายๆเลยล่ะเราจำหลักง่ายๆเลยนะโสภณะเรารู้จักโสภณะไหมโสภณะจิตไหม รู้จักไหม
รู้จัก รู้จัก
รู้จักนะ โสภณะเนี่ยท่านจะแยกออกมามีเพียง3ทันไหมอโลภะอโลภะอโทสะอโมหะตรงเนี้ยนะได้ชื่อว่าเป็นโสภณะเหตุ3ทันไหม ทันไหม
ท่าน
ส่วนอโสภณะเหตุ3ก็ได้แก่โลภะโทสะแล้วก็โมหะก็คือโลภะเหตุโทสะเหตุและโมหะเหตุทันไหม
ท่าน
ก็จึงแค่นั้นเองง่ายไหม ครับ ถูกไหมครับ มีใครสงสัยไหม มีใครสงสัยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะหนังสือบอกว่าอโสภณเหตุมี3เหตุก็ได้แก่โลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุ แต่ต้องไม่ประกอบอยู่ในนั่นนะ เดี๋ยวนะที่ประกอบอยู่ในอักษร12ตามสมควรแต่ไม่เกี่ยวกับ มันก็ประกอบไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม ไม่ ส่วนเหตุกาจิตไม่มีเหตุแม้แต่เหตุเดียวอันนี้เข้าใจแล้วส่วนโสภณเหตุเนี่ยนักศึกษาดูโสภณจิต59หรือ91ใช่ไหมก็มีเพียงอยู่เต็มที่คือนับแล้วไม่นับอีกนะก็มีเพียง3เหตุถูกไหม
ใช่ครับ
ถูกไหมก็คืออโลภะเหตุอโทสะเหตุและอโมหะเหตุเคลียร์ไหม
เคลียร์
สรุปแล้วอโสภณเหตุมีเท่าไหร่3อโสภณเหตุมีเท่าไหร่3คืออโสภณเหตุ
โสภณเหตุก็มีโลภะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฟัง โลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุทันไหมอโสภณเหตุมี3ทันไหม ส่วนโสภณเหตุมี3เหมือนกันคืออโลภะอโทสะอโมหะแค่นี้เองจำได้ไหม
ได้
จบไปเลยต่อมาท่านจำแนกโดยความเป็นธรรมเป็นธรรมก็คือเป็นกุศลอกุศลและอัพยากตะทันไหมเอาธรรมสามหมวดเนี่ยมาจำแนก เข้าใจไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเหตุที่เป็นกุศลก็มีเหตุที่เป็นอกุศลก็มีเหตุที่เป็นไม่ใช่กุศลหรืออกุศลก็มีไหมมีถูกไหม ทันไหม นักศึกษากุศลจะต้องเป็นกุศลชาติอกุศลก็คือต้องเป็นอกุศลชาติส่วนอัพยากตะคือทำที่อื่นจากกุศลและอกุศลเนี่ยทันไหมก็ได้แก่วิบากกับกิริยาทันไหมต้องมั่นคงตรงนี้นะเคลียร์ไหม
เคลียร์
วิบากเป็นอัพยากตะใช่ไหม ใช่
ใช่ใช่
กิริยาเป็นอัพยากตะไหม
ใช่
ใช่ นี่เราจะไม่เข้าใจฟังดีจิตตรงนี้นะจิตนักศึกษาดูนะ ตอนนี้มันจะมีอยู่3อย่าง กุศลจำไว้เลยหนึ่งอกุศลหนึ่งอัพยากตะหนึ่งทันไหม
ทัน
กุศลน่ะให้ดูสีเหลือง กุศลน่ะให้ดูสีเหลืองทั้งหมดทันไหม
ทัน
ถ้าเหตุเราใดไปประกอบอยู่ในจิตที่เป็นสีเหลืองอ่ะโดนนิดโดนหน่อย เจตสิกดวงนั้นอ่ะเจตสิกที่ประกอบในจิตสีเหลืองอ่ะต้องได้ชื่อว่ากุศลเหตุทันไหม
ทัน
จำแค่นี้ก่อนทันไหม
ทัน
ถ้าเหตุเราใดไปประกอบโดนไอ้สีแดงที่เป็นอกุศลน่ะ จะต้อง เหตุตรงนั้นก็ต้องได้ชื่อว่าอกุศลเหตุทันไหม นอกเหนือจากกุศลและอกุศลที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้ เป็นอัพยากตะเหตุหมดขอให้ประกอบเป็นสีเขียวก็เป็นอัพยากตะเหตุโทษทีผมจิ้มผิดละขอให้เหตุเนี่ยไม่ถ้าไม่จิ้มตรงนี้ผิดเลยนะ ขอให้เป็นเหตุไหนก็ตามถ้าประกอบตรงสีเขียวถูกไหม ก็ได้ชื่อว่าเป็นอัพยากตะเหตุถ้าโดนสีฟ้า ก็ต้องชื่อว่าอัพยากตะเหตุ ขอให้โดนสีเขียวสีฟ้าเถอะจะโดนตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยตรงเนี้ย เป็นสีเขียวฟ้าก็ได้ชื่อว่าอัพยากตะเหตุทันไหม
ทัน
แต่ถ้าเหตุนั้นโดนสีเหลืองเมื่อไหร่เป็น
กุศล
กุศลเหตุทันไหม ถ้าเหตุนั้นไปประกอบอยู่ในอกุศลตั้งเมื่อไหร่เหตุนั้นย่อมชื่อว่าเป็น
อกุศล
อกุศลเหตุตอนนี้มันมีแค่3อย่างกุศลเหตุอกุศลเหตุอัพยากตะเหตุทันไหม
ทัน
เคลียร์ไหมเคลียร์มั่นคงนะ
เคลียร์
มั่นคงทีนี้เราดู เริ่มจากเหตุ6ก็เอาเหตุ6อะไรมาจำแนกเอาเหตุ6อะไรมาจำแนกตรงนี้ผมลบได้ไหม ได้นะ เอาเหตุ6อะไรมาจำแนก อ้าวนักศึกษาดูเอาเหตุ6มาจำแนกลองดูซิเหตุนี่มันมี6อย่าง เหตุมันมี6อย่าง คืออะไรบ้าง โลภะเหตุ2 โทสะเหตุ3
โท สามโมหะ
โมหะเหตุถูกไหม แล้วก็อะไรอีก อโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุเคลียร์ไหม
เคลียร์
ถามว่าโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุเนี่ย มันจะต้องประกอบอยู่ในอกุศลจิต12ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่มันสามารถประกอบอยู่ใน อกุศลจิต12ได้เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จึงได้ชื่อว่า อกุศลเหตุมี3ทันไหม
ทัน
ชื่อเลยอกุศลเหตุ3ก็ได้แก่โลภะเหตุโทสะเหตุและโมหะเหตุเคลียร์ไหม
เคลียร์
เคลียร์ต่อมามาดูโลภะมาดูโลภะโลภะ โทษอโลภะอโทสะอโมหะ ถ้าเราสังเกตได้อโลภะอโทสะอโมหะเนี่ยมันจะประกอบอยู่ในโสภณจิตถูกไหม
ถูกถูก
ถูกไหม มันก็สามารถที่จะเจอได้กี่ชาติไอ้โทษได้กี่ธรรมมันมีตอนนี้มันเป็นสองธรรมคือกุศลกับอัพยากตะใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นกุศลอโลภะโทสะอโมหะจะต้องอยู่ในสีเหลืองที่เป็นกุศลถูกไหม
ใช่ ถูก
แต่ถ้าเป็นอโลภะอโทสะอโมหะถ้าประกอบอยู่ในชาติที่เป็นวิบากหรือเป็นกิริยาจะได้ชื่อว่าเป็นอัพยากตะเหตุทันไหม
ทัน
โอเคเคลียร์ไปแล้วตรงนี้ถ้าเป็นกุศลดูนะ อโลภะอโทสะอโมหะถ้าไปประกอบอยู่ในกุศลนะกุศลมีจำนวน21ดวงทันไหม
ทัน
เขาก็จะได้ชื่อว่า
กุศลเหตุ
กุศลเหตุ3กุศลเหตุ3นี่ได้แก่อะไรอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุที่ในกุศลจิต21ทันไหม
ทัน
ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากนะแต่อโลภะโทสะอโมหะ อันนี้พูดถึงกุศลไปแล้วนะถ้าไปประกอบอยู่ในวิบากล่ะ วิบากกี่ดวงมาลองดูซิมาดูนี้ก็ได้จะได้นักศึกษาจะได้มองออกวิบากตัวนี้8ใช่ไหมถูกไหม
8ครับ
8แต่ตรงนี้อีกเท่าไหร่9เป็นเท่าไหร่17 17บวกอีก4เอาโดยย่อนะ4เป็นเท่าไหร่21ใช่ไหม ประกอบอยู่ในวิบากจิต ถ้าวิบากจิต21เท่ากันเลยถูกไหม เท่ากันเลยนะเลขเท่ากันก็จะได้ชื่อว่าโทษยัง21แล้วก็กิริยาด้วย เท่าไหร่กิริยาเท่าไหร่เราดู
8
8ตรงนี้เป็น17ใช่ไหม17ทันไหม
ทัน
17ตรงเนี้ย วิบากก็ดีกิริยาก็ดีเป็นอัพยากตะถูกไหม
ถูก
ถูกไหม
ถูก
เพราะฉะนั้นแล้วประกอบได้จำนวนเท่าไหร่อ่ะกี่ดวงเรานับสิ21บวก17เป็น38ถูกไหม
ใช่ถูกครับ
ถูกนะ ถ้าประกอบด้วย38นี้น่ะจะได้ชื่อว่า อัพยากตะเหตุ3งงไหม
ไม่งงค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ที่ไม่ยากนี่คือต้องจะรีบจบเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะตอบได้ค่ะรู้เรื่อง
ทันรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้
เพราะเขาแยกเป็นอะไรกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา กุศลเหตุที่ประกอบอยู่ในอกุศลน่ะชื่อว่า อกุศลธรรมาใช่ไหม
ใช่
ใช่ เนี่ยอกุศลเหตุมี3ถูกไหม กุศลเหตุมี3งงไหม ไม่งง แล้วก็อัพยากตาเหตุมี3เคลียร์ไหม
เคลียร์
แสดงว่าถ้าเขาถามว่าอโลภะเหตุกับอโทสะเหตุอโมหะเหตุ3อย่างเนี้ย ถ้าพูดถึงกุศลอกุศลอัพยากตะถามว่าเขาจะประกอบอยู่ในจิตได้จำนวนกี่ดวงที่จะเป็นอัพยากตะตอบได้ไหม
ก็คือ38
38ดวงทันไหม
ทัน
อโลภะโทสะอโมหะถ้าไปประกอบอยู่ในวิบาก21ก็ดีหรือกิริยาจิต17ก็ดีรวมแล้วใน38อย่างใดอย่างหนึ่งนี้ทั้งหมดนี้ ก็จะชื่อว่า อัพยากตะเหตุสามทันไหม
ทัน
แต่ถ้าอโลภะอโทสะอโมหะไปประกอบอยู่ในกุศลจิต21เขาก็จะได้ชื่อว่ากุศลเหตุสามเคลียร์ไหม
เคลียร์
แต่ส่วนไอ้ตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาเพราะโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุเนี่ยไปประกอบอยู่ในอกุศลจิต12อยู่แล้วยังไงก็ได้แค่อกุศลเหตุสาม เมื่อเรารวมกันกุศลเหตุสามบวกกุศลเหตุสามบวกอัพยากตะเหตุสามเหตุมันจึงมีเท่าไหร่
6
9ทันไหม
9 มือ
ทันค่ะ
งงไหม
ไม่งง
ไม่งงไปต่อเลยก็อีกนิดนึงนะ
ได้ ได้
ต่ออีกนิดนึงนะ
4 โมงก็ได้วันนี้
เอาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวปิด
มีคนขับรถรออยู่
โอเคทีนี้มาดูเป็นชาติทันไหมมาเล่นชาติบ้างเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจชาติเนี่ยตามที่เราเรียนเนี่ยมันมีกี่ชาติ
มี
มี
สี่ชาติ
สี่ชาติสี่ชาติ
สี่ชาติ
สี่ชาติ
นะถูกไหม
ใช่
จิตมีสี่ชาติ
สี่ชาติ
เมื่อเจตสิกไปประกอบกับจิตที่เป็นชาติไหนเจตสิกดวงนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นชาตินั้นทำนองเดียวกันตรงเนี้ย จิตเนี่ยเราจะต้องเอาแค่จำนวนจิตเพียง71หรือ103มาคิดนะตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องเหตุนะอย่างงงนะเข้าใจใช่ไหมเราจะไม่เอาจิตมาทั้งหมดเข้าใจใช่ไหม
ใจครับ
เพราะฉะนั้นเหตุถ้าไปประกอบในจิต71ดวงหรือ103ดวงถ้าเขาโดนชาติไหนจิตนั้นเป็นชาติอะไรเหตุตรงนั้นก็ได้เป็นชาตินั้นไปด้วย งงไหม
ไม่งง
ไม่งงค่ะไม่งงทีนี้เรามาลองดูว่าเหตุผลไม่ต้องลบไม่ต้องลบ
งงไหมไม่ใช่ตอบว่างงนะ
งงไหมไม่งง
อ่านเดี๋ยวคำหลัง
ถามว่าอะโลภะเหตุ โลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุถามว่าเขาจะประกอบมีจิตได้จำนวนกี่ดวง12ดวงคือ
สอง
อกุศลจิต12เขาเรียกชาติอะไรล่ะ
อกุศลชาติ
อกุศล เขาได้ชื่อว่า
อกุศ
อกุศล
ลชาติ
อกุศล อกุศลชาติไหม
ใช่ครับ
แล้วก็รวมชาติ
อกุศล
อกุศลชาติ อกุศลชาติอกุศลชาติทันไหม
ท่าน
ทัน อกุศลชาติ สาม
สามตั้งแต่สามค่ะ
ทันไหมสามตัวนี้คืออะไรอะโลภะโทสะโมหะเคลียร์ไหม
เฮีย
เคลียร์ต่อมาโลภะโลภะ ตรงนี้เลยต้องยึดหลักอะไรเขาเมื่อเขาเป็นโสภณเหตุถูกไหมที่เราเรียนมาเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ใน59หรือ91ถูกไหม
ครับ ถูก
เอา59หรือ91มาตั้งก่อน59หรือ91เนี่ยมาตั้งก่อนจะเอา59แล้วกันนะเดี๋ยวย่อนะ
ครับ
ทันไหม
ทันครับ
แล้วแยกออกมามันมีกี่ชาติล่ะ
มีสามชาติ
มีสามชาติจริงไหมโสมนัสจิตมีโสมนัสจิตเนี่ยมีสามชาติจริงไหม
จริง
จริงถูกไหมมีกุศลชาติก็มี
กุศลชาติ
วิบากก็มีกิริยาก็มีถูกไหม
ถูก
ถูกเพราะฉะนั้นเราก็แยกด้วยความเป็นชาติออกมาเป็นกุศลกุศลมีเท่าไหร่ในโสมนัสจิต21วิบากมีเท่าไหร่
มี
21
ที่ปากสาม
21เหมือนกันไอ้วิบากไม่เอาไปคิด
อ๋อ
ถูกไหม
21
ถูกไหม วิบาก21จริงไหมที่เรานับเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ตึงตึงตึงถูกไหม
ใช่
ถูกต่อมากิริยามี 17ใช่ไหม
11 ใช่ค่ะ
17ลองเช็คอีกทีละ21บวก21บวก17เป็น
59
59ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
ใช่ ถูกไหมใช่แน่นอนเมื่ออโลภะอโทสะอโมหะถ้าไปประกอบอยู่ในกุศลจิต21ที่เป็นกุศลจิตที่เป็นกุศลชาติเขาก็จะเรียกชื่อว่ากุศลเหตุทันไหม
ชื่อว่ากุศลชาติกุศลเหตุ
กุศลชาติอะไรเป็นกุศลชาติสามถ้าประกอบถ้าอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุไปประกอบอยู่ในวิบาก21นะวิบาก21ที่มีเหตุนะเขาก็จะได้ชื่อว่า
กุศลชาติครับ ครับ วิปากชาติ
วิปากชาติสามตรงนี้คืออะไร
คืออารมณ์พระโทสะโมหะ
อโลภะอโทสะอโมหะนั่นแหละทันไหม
ครับ ทาน
ทันต่อมาถ้าอโลภะอโทสะอโมหะไปประกอบอยู่ในกิริยาจิตนะจำนวน17ดวงนะ 17ดวง
ครับ
เขาก็จะได้ชื่อว่าเป็น
กิริยาชาติ
กิริยาชาติสามเหมือนกันงงไหม
ไม่งง
3บวก3บวก3บวก3เป็น
ใช่
12นี่คือการจำแนกโดยชาติเอาเหตุสามเอาเหตุหกเหตุนั่นแหละมาจำแนกด้วยความเป็นชาติเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจนะมี12มี12โดยชาติเห็นเลยโดยชาติถ้าโดยชาตินะแต่ถ้าเป็นโดยโสภณะโสภณะมีเท่าไหร่
หก
6ถูกไหมโสภณะมี3โสภณะมี3 ถ้าโดยทำสามอย่างอ่ะกุศลอกุศลอภิยากตะมีเท่าไหร่
สาม เก้า
9เป็นอกุศล3กุศล3อภิยากตะ3 แต่ถ้าโดยชาติอ่ะ12เป็นอกุศลชาติซะ3เป็นกุศลชาติซะ
สาม สาม
3เป็นวิบากชาติซะ3เป็นกิริยาชาติซะ
สาม
3ทันไหม
พัน
ทันวันนี้เราแค่นี้ก่อนโอเคไหม
ครับ
วันนี้เราได้อะไรบ้างเนี่ยได้เยอะไหมพอได้ไหม
เยอะครับเยอะครับ
เยอะเหรอ
ครับ
เยอะนะเดี๋ยวเอกสาร พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งไปไลน์
ครับ
โอเคไหม
ขอบคุณครับ
แล้วนักศึกษาก็ไปปริ้นเป็นผมส่งไปปริ้นเป็น PDF อ่ะนักศึกษาไป ยังไงก็ได้แล้วแต่ผมก็ให้เท่านี้แหละผมให้แล้วกันนะ เอามาเดี๋ยวเราบูชาไปพร้อมกันนักศึกษา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชฌาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิด
คารุอาจารยคุณัง
วันทามิ ข้าพเจ้ากราบวันทาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณด้วยความเคารพ
สาธุสาธุ สาธุโมทนาบุญกับสาธุทุกท่านด้วยนะครับ
สาธุ